พอลิเมอร์นั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรถึงได้เป็นอย่างนี้ พอลิเมอร์นั้นมีโครงสร้างอย่างไรผิวถึงยืดขึ้นแบบนี้ พอลิเมอร์นั้นมันใช้ทำอะไรบอกให้เข้าใจได้ไหม แต่ที่รู้คือมันนั้นมีประโยชน์ไง ไม่อยากเชื่อ พอลิเมอร์จะได้พบ คำตอบที่กำลังตามหา พอลิเมอร์มีมวลที่ใหญ่และพอลิเมอร์นั้นเกิดจากโมโนเมอร์เชื่อมด้วยพันธะโคเวเลนต์นะสิ พอลิเมอร์แบ่งเป็นสองแบบคือแบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเกิดขึ้นด้วยการสังเคราะห์นะสิ ผมบอกกับคุณเลยนะการเกิดของมันน่ะมีด้วยกันอยู่2วิธีการเกิดมีดังนี้หนึ่งคือการเกิดแบบควบแน่นนั้นมีตัวอย่างมากมายเช่นไนลอนรถ60แง่พอลิเอไมด์ด้วยสิการเกิดนั้นยังมีอีกไม่ใช่วิชาฟิสิกส์นั่นคือการเติมแบบเติมตัวอย่างมีหลายวิธีและจะบอกกับทุกคนในทันทีโมเลกุลโครงสร้างมีดังนี้แบบเส้นแบบกึ่งแบบร่างแหซึ่งมีอยู่3วิธีเห็นพอลิเมอร์อย่างเนี้ย มันใช้เป็นจะเป็นถ้วยจะเป็นจานจะเป็นชามจะเป็นถุงผมไม่ได้ล้อเล่นและทุกๆอย่างที่กล่าวมาคุณจะทำให้คุณเห็นคุณค่าและต่อจากนี้ขอสัญญาจะบอกทุกอย่างที่เรียนมาคุณอาจจะเคยไม่เข้าใจหรือคุณอาจไม่รู้แค่อยากให้รู้มันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดแค่อยากให้คุณเปิดหัวใจเรียนรู้กันไปเดี๋ยวมันก็ชินเฮ้ย พอลิเมอร์มีมวลที่ใหญ่และพอลิเมอร์นั้นเกิดจากโมโนเมอร์เชื่อมด้วยพันธะโคเวเลนต์นะสิ พอลิเมอร์แบ่งเป็นสองแบบคือแบบที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเกิดขึ้นด้วยการสังเคราะห์นะสิ